TDA 2822M นะครับ นี่คือสายลำโพงครับ ที่ต่อจากตู้ลำโพงนะครับ ต่อเข้า ขา 1 และ 3 นะครับของ IC นะครับ ตามภาพเลยครับ ต่อเสร็จแล้วนะครับ นี่คือสายไฟนะครับ 5 โวลต์ ต่อเข้าที่ขา 2 นะครับ ส่วนขั้วลบ เข้าที่ขา 4 นะครับ ใช้ไฟ 5 โวลต์นะครับ R10K ครับ ต่อเข้าที่ขา 7 นะครับ แจ็คนะครับ แจ็คหูฟังนะครับ ที่ต่อสายไว้แล้วนะครับ 3 เส้น ขั้วลบนี่ครับ ลงลบเลยครับ สายสีดำ อีก 2 สายนะครับ จะเป็นสีซ้ายกับขวานะครับ ก็เข้ากับขา R นะครับ คร่อม R ไว้นะครับ เสียงจะได้เป็นแบบเสียงโมโนนะครับ รวมกัน ทั้งสองข้าง ใช้เสียงสองข้างรวมกันนะครับ สายไฟสั้นนะครับ ต่อเข้าที่ขั้วลบนะครับ ที่ขา 4 เป็นขั้วลบ แล้วก็อ้อมมาต่อเข้าที่ ขา 6 นี่ครับคือขา 6 คอนเดนเซอร์ครับ 10 ไมโครครับ 35 โวลต์ ขั้วบวกต่อเข้าที่ขา 8 นะครับ ขั้วลบต่อเข้าที่ขา 5 แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับ ต่อไฟรอง ต่อเข้ากับที่ชาร์จแบตนะครับ แจ็คเก่านะครับที่ตัดมาจากหูฟังนะครับ ครับใช้มีดผ่านะครับ ผ่าเอาออก ครับออกมาอย่างนี้ครับก็จะเป็น3ปล้องนะครับ3ปล้อง ต่อครับข้อลบอยู่นี่ครับสีดำนะครับ สีแดงสีส้มนั้นเป็นเสียงซ้ายกับขวานะครับ นี่ครับสีดำจะเป็นข้อลบ